จะต้องมีสติกเกอร์ที่เป็นบอกว่าของเราอันตรายประเภทไหน
อืม
เพื่อที่ว่าระหว่างที่ขนส่งและเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยทางหน่วยที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะได้ช่วยเหลือตามมาตรฐานที่ประกาศไว้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Idealchannel เหมือนเคยนะคะ วันนี้ติ้วจะเป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ให้อาอ้อยเป็นคนตอบคำถามติ้วละกันค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีอืม
ในวันนี้นะคะ สิ่งที่ติ้วสงสัยจะเป็นเรื่องของวัตถุอันตรายค่ะ และก็การขนส่ง
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้อยากทราบว่าวัตถุอันตรายเป็นอะไรคะอ้อย แล้วมีข้อระเบียบแตกต่างจากสินค้าทั่วไปอย่างไรคะ
อ่าโอเควัตถุอันตรายหรือสินค้าอันตรายที่เราเรียกกันสั้นๆในในแง่ของ
ค่ะ
freight กับ custom เราจะแยกกันก่อนนะคะเอาเรื่องของการส่งเนี่ยอ่าเอาเป็นว่าส่งออกก่อนเพราะเราจะ
ค่ะ
concern ตรงนั้นเอ่อเราเรียกกันว่า dggoods นะคะทั้งทางเรือทางแอร์เนี่ย
อืม
มันจะแบ่งได้เป็นเก้าประเภทใช่ไหมคะอืม
อืมใช่ค่ะ ซึ่งกฎระเบียบข้อบังคับเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของ ยู เอ็น number ก่อน
อืมค่ะ
ยู เอ็น number นี่คืออะไรคะอ้อย
ยู เอ็น number นี่คือเป็นการกำหนดความอันตรายของสินค้าโดยองค์กรสหอ่าองค์การสหประชาชาติขอโทษค่ะ
อืม โอเค
ค่ะเป็นสิ่งเรียกว่า
ค่ะ
ยู เอ็น Class Number นะคะ
ซึ่งการจำแนก เก้า ประเภทนี้นะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างแรกเลยคือสิ่งที่ระเบิดได้ เช่น พลุ ดอกไม้ไฟ หรือประทัดนะคะ
ค่ะ
สอง เป็นเรื่องของก๊าซ
อืม
เช่น ถังดับเพลิง อุปกรณ์เผาไหม้
ค่ะ
ต่างๆนะคะ สาม เป็นของเหลวไวไฟ เช่นอะไรบ้างคะพี่อ้อย
ของเหลวไวไฟก็แอลกอฮอล์นะคะที่เคยที่เคยส่งออกจะเป็นแอลกอฮอล์
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่สี่นะคะของแข็งไวไฟค่ะเช่น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ไม้ขีดไฟค่ะพี่อาอ้อย
อาโอเคค่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ห้านะคะ เป็นเรื่องของสารอินทรีย์ เปอร์ออกไซด์ และสารออกซิไดซ์
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเรื่องของแคลเซียมไฮเปอร์คลอไรด์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หก ค่ะ สารพิษและสารติดเชื้อ เช่นกลุ่มสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ
ค่ะ
พวกยาฆ่าแมลงต่างๆและอย่างที่เจ็ดนะคะ
อา
เป็นวัตถุกัมมันตรังสี เช่นอะไรบ้างคะอ้อย
พวกโคบอลต์นะคะแล้วก็
อืม
radioactive คืออย่างนี้ค่ะกัมมันตรังสีบางประเภทเนี่ยเราใช้ในการวัดระดับที่เราเคยนำเข้ามานะคะก็คือใช้วัดระดับในของเหลวที่อยู่ในเครื่องจักร
อ๋อ ค่ะ
นะคะอย่างนี้เราถือเป็นวัตถุอันตรายเหมือนกัน
อืม ข้อที่แปดแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของสารกัดกร่อนและสารประหลอด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พอยกตัวอย่างได้ไหมคะอ้อย
นี่จะเป็นพวกกรดค่ะซัลฟูริกเอยอะไรที่ลงท้ายด้วยลิกๆอะไรพวกนี้จะเป็นกรดหมด
อ๋อ อื มค่ะเก้านะคะเป็นเรื่องของสารอันตรายเบ็ดเตล็ด
ค่ะ
ค่ะเช่นอะไรบ้างคะอาอ้อย
เช่นแบตเตอรี่กับน้ำแข็งแห้ง dry ice เนี่ยแหละค่ะ
อื ม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเวลาที่อ้อยเคยส่งออกทางแอร์เนี่ย เราต้องควบคุมอุณหภูมิ ปรากฏว่าทางสายการบินเขาไม่ไม่ให้เราใช้น้ำแข็งแห้ง เพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดเพลิงหรือการติดไฟเนี่ยเป็นไปได้ง่าย
อืมเพราะฉะนั้นเราควรจะติดต่อก่อนถูกต้องไหมคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สามารถอ่าส่งนำเข้าหรือส่งออกได้หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นเลยค่ะ สมมุติว่าเราต้องการต้องส่งออกไปให้ทางทางผู้รับที่ปลายทางเนี่ย หน่วยงานแรกที่เราต้องติดต่อเลยก่อนก็คือเอเย่นเรือหรือสายการบิน
ค่ะ
โดยการส่ง เอ็ม เอส ดี เอส ตรงนี้ไปให้เขาก่อนเลย ว่าเขาสามารถรับ
น่าสนใจมาก
ขึ้นเครื่องได้ไหม สอง เอ่อ ศุลกากรว่าพิธีการในการส่งออกหรือนำเข้าเนี่ย เราต้องติดต่อหน่วยงานไหนบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถหาข้อมูลได้ในรายละเอียดที่เราจะทิ้งไว้ใน
อืม
description
ดีเลยค่ะเมื่อกี้อาอ้อยพูดถึงเรื่องของ เอ็ม เอส ดี เอส
ค่ะใช่
เอ็ม เอส ดี เอส อาอ้อยช่วยอธิบายและแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
อ่าค่ะ โอเค เอ็ม เอส ดี เอส เนี่ยคือ Material Safety Data Sheet นะคะ หรือว่าบางอย่างเนี่ยเราจะเรียกกันว่า เอส ดี เอส ก็เรียกว่า Safety Data Sheet ซึ่งเข้าใจตรงกันก็คือว่ามีมาตรฐานทั้งหมด
อืม
สิบหก ข้อ โดยปกติถ้าอ้อยจะส่งออกเนี่ย
ค่ะ
เราจะดูข้อ สิบสี่ ก่อนเลย ว่าสินค้าเนี่ยมีความอันตรายไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถส่งออกได้ไหม โดยวิธีไหนบ้างค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะนี่เป็นตัวอย่างของ เอ็ม เอส ดี เอส ค่ะ
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะส่วน เอ็ม เอส ดี เอส นะคะต้องส่งให้ใครบ้างเรามาเน้นย้ำกันอีกทีจะมีเรื่องของสายเรือค่ะท่าเรือ
อือฮึถูกต้อง
ลานลากตู้แล้วก็กรมศุลกากรค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของผู้รับบรรทุก อย่างพวกสายการบิน อย่างเราเนี่ยเราเป็นนักเดินทางใช่ไหม สมมติว่าเรามีของอันตรายอยู่ข้างล่างอยู่ตอนที่เรานั่ง เราก็ยิ่งไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องสกรีนโดยเจ้าหน้าที่ของสายการบินก่อนนะคะ
วันนี้นับว่าได้ความรู้มากๆเลยนะคะในการนำเข้าหรือส่งออกสินค้าต่างๆที่เป็นอันตราย
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวขออ้อยเพิ่มนิดนึงนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะมีการขน
ได้ค่ะ
เอ่อ สินค้าอันตรายกันบรรทุกอะ สมมุติเราขนจากโรงงานของเราเนี่ยมาที่ท่าเรือหรือไปที่สนามบิน
ค่ะ
รถของเราเนี่ยเขาเรียกว่าแต่งตัว หมายความว่าไง แต่งตัวคือจะต้องมีสติกเกอร์ที่เป็นบอกว่าของเราอันตรายประเภทไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ติดไว้ตรงข้างรถ เพื่อที่ว่าระหว่างที่ขนส่งและเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย เอ่อ ทางหน่วยที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะได้ช่วยเหลือตามมาตรฐานที่ประกาศไว้ตรงสติกเกอร์นั้น ซึ่งเขาจะมีหลักการอยู่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นที่จะมีเลขเก้าอยู่ในสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่คลาสเก้าอะไรพวกนั้นค่ะ แล้วก็เป็นรูปไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
อืมโอเคดีมากเลยค่ะอ้อยยังไงสำหรับวันนี้ติ้วขอบคุณอาอ้อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะถ้าชอบและช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ